สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาละครับผมในที่สุดวันแห่งการรอคอยก็มาถึงแล้วนะผมตัวละคร เอ เอ็กซ์ ตัวแรกในการฉลองครบรอบ สี่จุดห้า ปีก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ในตู้นี้นะผมก็จะการันตีอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย เพชรนั่นเองนะผมก็ต้องสุ่มทั้งหมด สิบหก รอบเลยนะผมก็จะได้บัตรดำนะฮะบัตรดำอยู่ที่ สี่ร้อย แต้มนะผมก็ต้องเอามาสุ่มในตู้นี้เออไม่ใช่ตู้นี้ ตู้นี้นะผมก็คือ step แรกเนี่ยจะการันตีตัวสี่ดาว ก็ไม่ได้การันตีตัวในนี้นะผมก็อาจจะเป็นเอ่อคิลเลอร์ก็ได้หรือจะเป็นสี่ดาวตัวอื่นนะผมแต่ว่า step ที่สองเนี่ยคือการันตีเลยนะผมจะได้คิดกับรอมาหนึ่งตัวนะฮะเพราะฉะนั้นนะการันตีเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย เพชรนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะพึ่งเพชรเยอะขนาดนั้นหรือถ้าดวงนั้นไม่ดีนะผมก็จะมีบัตรการันตีมาให้ด้วยก็คือบัตรแดงนั่นเองนะผมซึ่งจะต้องสุ่มทั้งหมด ห้า ใบ แล้วก็ใช้เพชรอีกทั้งหมด สองร้อย เพชรนะผมที่เขาแจกมานะฮะก็จะได้การันตีตัวละครคิดรอหนึ่งตัวนะผมในกรณีที่แบบว่าดวงไม่ค่อยดีนะผมก็ในรอบนี้นะผมผมก็จะทำการสุ่มทั้งหมดแค่อ่าแปดร้อยเพชรก่อนแล้วกันนะผมจะเริ่มด้วยแปดร้อยเพชรก่อนนะฮะถ้าเปิดแล้วยังไม่ออกก็อาจจะต้องไปพึ่งใบบุญของบัตรแดงนะผมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันขอให้ดูก่อนว่ามันจะออกไม่ออกนะผมในแปดร้อยเพชรแรกของผมนะฮะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มกันนะผมเรามาดูที่ drop rate กันก่อนเลยนะผมเพราะมีตัวละครอย่างคิลเลอร์เนี่ยมาดึง drop rate ด้วยนะฮะมาดูว่าเปอร์เซ็นต์มันจะขนาดไหนกันนะผมมีผลมากน้อยแค่ไหนนะผมอะไรเนี่ยโหลดนานเชียโอเคก็ตัวละครคิดรอก็ rate อยู่เท่าเดิมเลยนะผมก็คือ ศูนย์จุดสอง นะผมแต่ส่วนตัวละครของคิลเลอร์เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมบอกได้เลยว่าดึง rate มากๆแน่ๆเลยนะผมจากทรงแล้วนะฮะน่าจะออกคิลเลอร์เยอะพอสมควรเลยนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าแปดร้อยเพชรของผมในครั้งนี้นะผมจะออกหรือไม่ออกนะผมถ้างั้นก็เริ่มกันเลยละกันนะผมผมสุ่มถูกตู้ใช่ไหมโอเคถูกตู้แหละมารอบแรกครับผมกด cancel ไปก่อนแล้วก็แล้วก็ไปดีครับผมรอบแรกขอให้ออกน้อยๆเถอะอย่าใช้เพชรเยอะเลยขอร้องโหล้นแบบนี้ผมข้ามเลยนะฮะแปดร้อยเพชรนะผมไปละห้าสิบเพชรแรกนะผมยังไม่มีเงาของสี่ดาวสักตัวนะผมไปต่อเนื่องเลยฮะวันนี้ผมจะไปไวๆหน่อยนะฮะโอ้โหข้ามครับข้ามโอ้โหตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วร้อยเพชรไปแล้วนะผมจะไปอย่างรวดเร็วซันจิบุ๊กลูฟี่โหลนเชียข้ามครับโอ้โหร้อยห้าสิบเพชรแตกอย่างไวสองร้อยเพชรครับคนเดียวอีกแล้วเหรอสองร้อยเพชรก็ยังล้นอยู่โอ้โหอะไรครับเนี่ยข้ามเลยครับ <laughs> สองร้อยห้าสิบมา มา มาเป็นตี้ แต่ล้น โอ้โห ข้ามครับ สองร้อยห้าสิบก็ยังว่างเปล่าอยู่ โอเค สามร้อยครับ อย่า ขอร้อง โอ้โห ล้นอยู่ สามร้อยก็ยังว่างกันนะครับผม แต่ภูทองว่ะ แต่ธงดำไม่น่ามาอย่างเงี้ย เฮ้ยเพื่อน จะไม่มาจริงเหรอ สามร้อยแล้วอ่ะ สามร้อยก็ยังไม่มานะผม ต่อไปครับผม สองร้อยห้าสิบครับผม เป้าหมายเราที่แปดร้อยนะผม โอ้โหยังว่างอยู่ข้ามเลยฮะอุ้ย สายหมัดไม่ใช่แล้วฮะ สายหมัดไม่ใช่แล้ว โอ้โห นามิเหรอ เฮ้ย พอดีเลยอยากได้นะผม โอเค โอเค ถือว่าให้อภัยได้นะผม สามร้อยห้าสิบนะฮะ โอเค ได้มามิมาตัวหนึ่งนะผม สวยอยู่ สวยอยู่ ต่อไปครับผม สี่ร้อยครับผม สี่ร้อยแล้ว ทอง ไม่มีกล่องทองสักตาเลยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ข้ามเลยฮะ โอ้โห สี่ร้อยแล้วอะ ต่อไปครับ สี่ร้อยห้าสิบครับ ไปต่อเนื่องฮะ มีจินเบย์เฮ้ย กล่องทอง กล่องทอง ธงทอง สามสอง สามสอง สาม สาม สามสอง จี อาร์ สามสอง จี อาร์ ครับผม ภูทอง ภูทองแล้วมาหน้าตู้ ภูทอง ภู ภูแดงว่ะ ไม่เป็นไรได้อยู่ ทุกอย่างมันดีหมด มันจะมาขัดเราไม่ได้แค่ภู ภูแดงอันเดียวนะผม ต่อเลยฮะ มา วิ่ง สายวิ่ง สเน็กแมน สายวิ่ง สเน็กแมน สายวิ่ง สเน็กแมน คิลเลอร์ โอ้ย บ้าเอ้ย โอเค คิดรอผมอะผมอยากได้คิดรอ มาอีกสักตัวเถอะ อย่าบอกนะว่ามีแค่คิลเลอร์ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน โอ้โห จบแล้ว มาแค่คิลเลอร์ตัวเดียวนะผม เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ดีใจจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะผม เอาเป็นว่ากดต่อเลยแล้วกันนะผม น่าจะมันต้องใช้เท่าไหร่นะ ผมต้องกดทั้งหมด อ่า เหลือพันสามนะผม กดต่อนะฮะ ได้คิลเลอร์มาตัวหนึ่งไม่เป็นไร กด cancel ไปก่อนนะฮะ เอาเลิกเอาชัย เอาเลิกเอาชัยแล้วก็ไปต่อเลยครับผม ต้องใช้ทั้งหมดแปดร้อยเพชรนะผม เป็นลูฟี่ตัวเดียวว่ะ แต่กล่องทอง เพราะฉะนั้นมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับผม แต่ธงแดงได้อยู่ได้อยู่ ธงแดงก็ได้ มาเถอะ คิดรอมาเถอะ สามสอง จี อาร์ ด้วยครับผม ภูทอง ภูทองแล้วจบ ภูทองครับผม ภูทองแล้วจบเลย จบจริงไหม มาดูกันครับผม มาดูกัน สเน็กแมนธง สเน็กแมนสายวิ่ง สเน็กแมนสายวิ่ง สเน็กแมน สเน็กแมนอยู่ไหน เฮ้ย สเน็กแมน มาเถอะ มันดีหมดแล้ว นั่นไงสายโล่ไอ้บ้าเอ้ย สายโล่มาทำไมเนี่ย โอ้คินเนมอนซะด้วย ไปเลย ไป ไปเลย รีบไปเลย สายวิ่งผมไปไหน สายวิ่ง โอ้โห ยังเงียบกริบ ต่อครับ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยพันสามเดี๋ยวพันสามต้องเหลือพันสามเพชรโอ้โหข้ามเลยฮะอันนี้เกลือ โหต่อเนื่องเลยว่ะ จุกๆไปครับผม มา โหมากล่องทอง ธงธงแดงอีกแล้วเหรอสามสอง จี อาร์ โอเค ภูทอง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  ภูทองโอ้ภูแดงแดงกับแดงแดงกับแดงต้องได้บ้างแหละอะมาเอาให้มันได้สักทีเถอะคิดรอคิดรอคิดรอคิด คิดรอ มาวิ่ง วิ่งมาดิ เฮ้ยกล่องทองจะไม่มีสีดาวเลยเหรอวิ่งวิ่งวิ่งครับผมเป็นเป็นคิด โอ้โห บ้าจริงเชียว <laughs> มาเป็นวิ่งแล้วไง มาเป็นวิ่งซะด้วยสิโอ้โห หมดไปแล้วนะผมสี่รอบนะผมรอบละสองร้อยนะฮะแปลว่าเท่าไหร่แล้วผมโดนไปเท่าไหร่ละ รอบละสองร้อยสี่รอบโดนไป ฮะแปดหกร้อยสี่เออ ใช่ปะ สี่รอบสี่สี่รอบรอบละสี่ step อืม โอเคไปต่ออีกประมาณ มันต้องเหลือเท่าไหร่นะ ผมมีเพชรทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ลบแปดร้อยเพชรก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อย แปลว่าเหลือสองร้อยเพชรที่ต้องไปต่อนะฮะ งั้นก็ไปต่อแล้วผมไม่รอแล้วนะมันต้องมาบ้างแหละเฮ้ย เซิร์ฟ ช่วยผมหน่อย เออมาเป็นตี้แล้วกล่องทองเว้ยกล่องทองกล่องทองมาปุ๊บเป็นธงทองต่อครับผมสามสอง จี อาร์ ครับสามสอง จี อาร์ ฮะโอ้โหยี่สิบเจ็ดว่ะ ไม่เป็นไร ภูทองภูทองยังมีหวังครับผมไปเลยฮะ มาดิ มาโอ้หมัดหมัดมาทำไมไม่เอาไม่เอาหมัด โอ้โหโซโลจูโร่ซะด้วย ไม่ได้ไม่เอา คิดรอคิดรอมา มาดิเพื่อน มา มาโอ้โหมีฮอกมาทำบ้าอะไรเรา คิดกับรอผมหายไปไหนเนี่ย อือ สี่ดาวมาสองตัวแต่ไม่มีคิดรอโผล่หน้าไหมผมเห็นเลยนะฮะ อย่าอย่าทำให้ผมต้องเกลือเลย โอ้โห หนัก ดวงผมไปไหนหมดเนี่ยตั้งแต่ยามาโตะแล้วนะ น่าจะได้อีกประมาณ รอบหน้าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมที่จะสุ่มแบบใช้เพชรนะฮะ อือสามร้อยห้าสิบ รอบสุดท้ายฮะไป ไม่ต้องมีทิกอะไรทั้งสิ้น เอามันสดๆนี่แหละโอ้โหกล่องดำกล่องดำนี่แห้งเลยรอบสุดท้ายขอดูหน่อยแล้วกันดูความ ดูความเกลือนะผม มันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหผู้ดำยังไงก็ไม่ได้ฮะอย่างนี้ โอ้แปดร้อยเพชรผมหายไปแล้วดิ เศร้าจัดเลยโอ้โหไปแล้วครับแปดร้อยเพชรหมดเกลี้ยง
A few hours later.
ไม่ได้ไม่ยอมครับผมกลับมาพร้อมกับขุมพลังอันใหม่สองบัตรแดงมาดูว่ามันจะออกให้ผมไหมนะ ไม่ไหวแล้วไอ้บ้าเอ้ยมันออกยากออกเย็นจริงๆเลยนะไอ้สองตัวนี้เนี่ย ไป ออกเถอะ มา บ้าจริง มา ของทองมาเบตตี้ เออมันต้องคลองหมดอยู่แล้วยังไงมันต้องออก ผมพลังผม เปิดฮาคิแล้วนะบอกเลยโอ้โหสิบสี่ จี อาร์ อะไรวะบัตรแดงนะเนี่ย มาหมัดวิ่ง วิ่ง ผมสนใจแค่ธงวิ่งเท่านั้นฮะ วิ่งมา วิ่งมา วิ่ง มาดิวะ เฮ้ย วิ่ง วิ่งผมหายไปไหน หืมอย่านะ อย่าอย่าเกลืออย่า โอ้โห ทำไมมันแห้งอย่างเดียววะเนี่ยมาดิ มาวิ่งอยู่ไหนสเน็กแมน โอ้ผมหาสเน็กแมนไม่เจอเลยว่ะลงทางหรือเปล่าเอาโล่มาซะงั้นเลย ไม่ได้ต้องการโล่เลยนะผมกราฟเหรออ๋อไม่ใช่ฟูจิโทระนะผม โห เฮ้ย ไปแล้วไงบัตรแรก โอ้ เค็มมากครับผมโคตรจะเค็ม ก่อนไปบัตรต่อไปผมขออีกสักห้าสิบเพชรก่อนนะไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เกินไปเฮ้ย ดึงเลทเกินไปเปล่า โอ้โหข้ามเลยฮะ กลับไปที่บัตรแดงของเราต่อดีกว่า เฮ้ยดูสิ้นหวังจังวะ เพื่อน สองตัวมาเหอะ เอาค้างเลยครับค้างเลยครับ ทองมา รอบนี้ขอสามสอง จี อาร์ ธงทอง ภูทองด้วยอะเอาให้ครบมาสามสอง จี อาร์ มันจะออกไหมคราวนี้ ภูทอง เออมันครบทุกอย่างอย่างนี้มันต้องออกอยู่แล้วแหละเชื่อเลย ออกมาเหอะ มันเกินไปแล้วนะ วิ่งสเน็กแมนไปไหน ขอเหอะวิ่งสเน็กแมนเอามาสักตัวเดียวก็พอผมขอแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว ตัวเดียวก็ตัวเดียวก็เสียวได้ตัวเดียว ตัวเดียวไหนวะ มันนานจังไม่มาเลยสี่ดาวสเน็กแมนมาเหอะ ขอร้องล่ะ มา เออ อย่าบอกนะว่ามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ คิดรอคิดรอยังยังไม่ยังมีสิทธิ์มาอยู่ครับคิดรอ คิดคิดก็รอ คิดก็รอ คิดก็รอ อื้อหือจินเบก็มาลูกออสก็มา นี่คือกะจะมาทั้งเกาะโอนิกาชิมะเลยใช่ไหมแต่ไม่มาคิดกับรอให้ผมใช่ปะโอ้จบแล้ว จบแล้ว อืมบัตรดำ thank you บัตร thank you นะครับผม thank you เหรอ โอเค อันนี้เราดู rate มันดิเป็นยังไง rate เป็นยังไง rate มันต้องแย่แน่ๆเลยอะ rate แต่ไม่มีการันตีอย่างเงี้ย คิดกับรอ เอ่อ อ๋อ ครึ่งครึ่ง โอ้โห rate เท่ากันหมดเลย เฮ้ย มันไม่น่า ไม่น่าเกลียดนะ แต่มันสุ่มแค่ตัวเดียวปะ มันหนึ่งภูอะ คือออกตัวเดียวคือจบเลย ทุกตัวมีโอกาสออกเท่ากันหมดนะฮะ อือหือ ข้ามครับ ไม่น่าได้ ยาซบ ยาซบก็มาว่ะ <laughs> ผมขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกประมาณสามร้อยแต้มนะผม ซึ่งสามร้อยแต้มเนี้ย บัตรดำสองไอ้บัตรแดงสองใบเลยเหรอ ต้องใช้บัตรแดงสองใบเลยเหรอ ผมจะเอาการันตีอีกแล้วเหรอไอ้ตัวนี้ ตั้งแต่ยามาโตะแล้วนะ สีน้ำเงินเนี่ยคือทำผมเจ็บปวดรวดร้าวมาหลายรอบแล้วนะ อืม จะดีไหมหรือเราหยุดเพียงแค่นี้ดีกว่ามั้งฮะ แล้วน่าจะหยุดเพียงเท่านี้ดีกว่านะผม ผมว่าไปมากกว่านี้น่าจะเจ็บตัวหรือเปล่า ใครมันจะยอมหยุดแค่ตรงนี้แล้ว โอ้โห มาขนาดนี้แล้วก็ต้องต่อไปเลยครับผมไปให้สุดครับ แล้วหยุดที่คำว่าเกลือเท่านั้นแหละครับผมถึงจะหยุดผมได้นะฮะ ไม่ยอมครับผม ผมเอาต่อเลยแล้วกันนะ ผมไม่รอแล้วนะ มา มึง มึงจะให้กูเกลือให้ได้ใช่ไหมฮะ ไม่ยอมหรอกครับผมมา ใคร ใครมันจะให้ผมเกลือ มันให้ผมเกลือจริงไหม มาวัดกันเลยมา บัตรนี้แหละ อืม ต้องได้แหละ บัตรแดงทุกครั้งมันกล่องทองตลอด ธงทองตลอดมาแบบทรงดีมากนะผม แต่ตัวละครหน้าตู้แม่งหายไปไหนไม่รู้นะฮะ สามสอง จี อาร์ นะผม ภูทอง ภูทองครับผม ครบทุกอย่างนะฮะ ออกมาเป็น killer อีกนี้ไม่ไหวแล้วนะ ถ้ามาเป็น killer อีกไม่ไหวแล้วนะ แปดสิบแล้วนะ ต่อไปจะทำ gameplay killer อย่างเดียวแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วมันต้องไปให้สุด ไปให้สุดแล้วอยู่ที่จินเบย์ ไอ้บ้ามาสองตัวเลยเลเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ทำ gameplay จินเบย์นะเฮ้ย สุ่มตู้รอคิดไม่ได้สุ่มตู้จินเบย์ มาอะไรกันเยอะแยะ จะครบวาโนะแล้วนะครับผม ไหนอะ ไหน มา โผล่หน้ามาหน่อย อย่า อย่า จะหมดแล้ว มาวิ่ง วิ่งไปไหน วิ่ง วิ่ง วิ่งไปไหนอะ วิ่ง วิ่งมาแล้วไง แล้วเป็น แล้วเป็น วิสต้านี่นะ โอ้โห กล่องทองทั้งทีมาเป็นวิสต้า เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังมีวิ่ง วิ่งได้อีก วิ่งได้อีก ยังมีวิ่งได้อีกหนึ่ง มาอีกมาอีกมาเป็นโล่ไง ไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่แล้วไง หัวแหลมเปียบมาขนาดนี้ต้องชินเจานะฮะ มาเลยมาครบทุกตัวที่ผมไม่มีเลยฮะ โอเค เฮ้ย โอ้ท้อแท้ใจจะจัด หรือว่ามันต้องการให้เราเอาตัวมาแก้ทาง เอาจินเบย์มาแก้ทางตัวละครตัวใหม่เงี้ย ตัวละครตัวเก่าไม่ไม่ต้องเล่นไม่ตัวใหม่ไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ย เล่นตัวแก้ทางไปอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ขาดอีกร้อยห้าสิบแต้มนะผม ก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองนะผมแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจฮิวใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะผมสองตัวละครที่เพิ่งมาล่าสุดเดี๋ยวทำผมเจ็บปวดมากๆนะผมมาแบบมากโคตรๆเลยนะฮะการันตีสองตัวเลยนะผมอะไรมันจะซวยขนาดนี้นะผมในปีนี้นะฮะก็หวังว่าตัวต่อไปผมจะไม่เกลืออีกนะผมขอให้ผมแบบเปิดห้าสิบเพชรออกกับเขาบ้างนะผมโอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
เกลือโว้ย